สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องยายมัย OFFICIAL นะคะ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาออกมาจากหน้างานแล้วค่ะพี่น้อง ออกมาจากวัดบ้านดอนกลอยค่ะ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้จะทำการแสดงเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ บ้านตับเต่าค่ะพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ด มื้อนี้มาเป็นขบวนเลยพี่น้อง ออกมา พร้อมๆกันก็มาเข้าเซเว่น กำลัง ไล่กันมาค่ะ เป็นขบวน4คัน โดยได้มาอยู่สุดท้ายหมู่ค่ะพี่น้อง ระยะ การเดินทางมื้อนี้จะบ่ค่อยไกล70กว่ากิโลค่ะพี่น้อง ประมาณ70กว่ากิโล บ่รู้ว่าเราสิได้เล่นสนามใดดีพี่น้อง ลงทุ่งลงนาคือเก่าบ่หรือจะเล่นอยู่ในวัดค่ะ มื้อคืนก็ได้จอดอยู่ข้างวัดค่ะพี่น้อง คนก็หลายคือเก่า บ่มีที่อยู่เลยพี่น้องเอ้ยบัตรราคา100บาทค่ะเมื่อคืนนี้ เพิ่น เอาไว้เฮ็ดบุญเข้าวัดค่ะพี่น้อง บัตร100บาท วันนี้นะแล่นำก้นแม่ลำไยรถแม่ลำไยค่ะพี่น้อง วันนี้เดินทางไม่ไกล อากาศก็กลับมาเย็นอีกรอบหนึ่งพี่น้องเย็นเติบได้เป็นมื้อเช้านี้พี่น้องเอ้ย อากาศเย็น การแสดงที่ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ คือก็สิไป อุทุมพรศรีสะเกษนะคะพี่น้อง พรุ่งนี้ ศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง มากันเป็นขบวน นานๆจะได้เห็นแล่นเป็นขบวนกันแบบนี้ค่ะพี่น้อง โดยมากจะ ถ้าแล้วบ่พร้อมกัน แล้วแต่ลูกผู้ใดพร้อมไว
อีก600 เมตร ตัดเข้าสู่ถนน
ตอนนี้เรากำลังจะติดไฟแดง ไฟเขียวพ่อใหญ่ตาม ไปเลยไฟเขียวแล้ว ฟ้าลัด ดาราประจำช่องยายมัย จวดอย่างเดียว ฟ้ารัดจวดอย่างเดียวซ้ายจวด ปั๊มน้ำมันจะมีแต่ปตท.พี่น้อง ตอนนี้นั่นมานำคน รถอาจารย์นักดนตรีอ้าวฟ้ารัดจุก
ขับต่อไปอีก 32 กิโลเมตร
ฟ้ารัดแซงยาวเลยบัด เอา ซ่อมถนนซ่อมถนน มานำกดฟ้าลัดเอา ยืนเล่น อุทุมพร จังหวัดศรีสะเกษมาฮื้อกะจะไป อำเภอนาตาลค่ะพี่น้อง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องโอ้ยยายไม่สิได้ เมื่อบ้านบ่นอ น่าจะบ่ได้เมื่อบ้านแล้วพี่น้อง พอดีลูกชายบ่อยู่บ่มีไผมารับ ลูกชายก็เอารถไป งานทัวร์ค่ะพี่น้อง มีแต่ลูกชายใหญ่ผู้เดียวที่ขับรถได้ลูกชายน้อยขับบ่ได้ การซ่อมถนนค่ะพี่น้อง ตอนนี้เวลา3 โมงกว่าๆอู้แดดจัดแฮงค่ะพี่น้อง แดดจัด มีอยู่บ่ เออ เดี๋ยวยายไม่จะได้แวะเติมน้ำมัน ปั๊มเชล เติมเพื่อไว้ค่ะพี่น้องย่านมันหาปั๊มยากมันสิมีประเด็น สิมีปัญหา เติมน้ำมัน โอ้สนามสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องอ่ะเจอแล้วปั๊มเชล เอายายดอนสายจวดไปแหละพี่น้อง
สายจวดไปแล้วกับอาจารย์นักดนตรี
สายจวดเดี๋ยวยังไม่ขอเข้าเบิกเติมน้ำมัน แป๊บหนึ่ง เชียวเชียว เบาๆพ่อใหญ่
จับเสือใส่ถัง
ได้
ว่าปั๊มนี่ว่ามันเคยเติมอยู่แต่นี้คือมันคือกันบ่
บ่ ปั๊มมันคือกันอยู่ว่าเคยเติมเบิด
ธรรมดาเด้ออย่าเอา
เอาเวอร์เด้อ
power ฟรีเด้อ บ่มีเงินจ่ายเด้อ ดีเซลธรรมดา 1,000 บาท เอาอันนี้เหลือจังนาที
อีกนาทีหนึง เอายังไฟบ่มีบ่กินเลย ลูก เอาเท่าใดก่อน
1,000
น้า2,000นี่ลูกฟัง
เนี่ยว่ามันเติมน้ำมันเลย
ไปเล่นบ้านตับเต่า อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
บ้านตับเต่าออกลูกทั้งหลัง
เจ้าบาทเนี่ย เอาเจ้าบาทกับพ่อใหญ่
1,000
เอา1,000ลูก ครับผม
จงไว้เดี๋ยวเติมมือนาเนี่ย
ปั๊มกูก็มาเติมเด็ดเติมจะปั๊มเซล ปั๊มเซลเฮา
มาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับขอบคุณทุกการติดตามครับช่องยายมัย Official ครับ